เอโยทราบสวัสดีครับผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับวันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะเป็นเจ้าคันนี้เลย KAWASAKI Z สองห้าศูนย์ SL นะครับผมคันนี้ปี สองพันสิบสี่จุดสิบห้า เลยนะฮะลูกค้านะคันนี้มีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะฮะชุดสีเดิมเลยนะครับผมเป็นเขียวดำสีประจำค่ายของเจ้า Kawasaki เลยนะฮะเครื่องยนต์ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ระบบหัวฉีดนะครับคันนี้ได้เป็นท่อแต่งด้วยนะคันนี้ผมแจ้งลูกค้าก่อนเลยนะว่าขายตามสภาพนะแต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆนะฮะพร้อมขับขี่ใช้งานเลยนะรถคันนี้นะครับผม สวยๆเลยนะฮะดอกยางหน้าหลังมีมาให้พอใช้งานครับลูกค้าระบบเบรก เอ บี เอส ใช้ทำงานได้ปกตินะฮะรถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะแต่สภาพโดยรวมชุดสีคือยังสวยๆกริบๆอยู่เลยนะฮะเครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบเลยนะฮะร้านเราตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับโซ่สเตอร์สะอาดมากๆเลยนะฮะคันนี้ได้เป็นท้ายเดิมนะมีกล่องกับ rack หลังแถมไปให้ด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับ คันนี้ได้กุญแจมาถึงสองดอกเลยนะฮะ เลขไมล์เจ้าคันนี้นะฮะอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน โลครับลูกค้านะเรามาฟังเสียงท่อแต่งกันหน่อยดีกว่านะฮะ อ่ะคันที่ผมลืมบอกนะฮะว่าเป็นภาษีหกแปดนะครับ อ่าสตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะฮะ เสียงนุ่มๆเลยนะ ประมาณนี้เลยนะครับผมเจ้าคันนี้ เจ้าคันนี้นะฮะผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะครับลูกค้าขายอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะคันนี้นะครับมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ